ในใจกลางหมู่บ้านสัตว์มีสัตว์ต่างๆ มากมายอยู่ท่ามกลางดอกไม้หลากสีสัน โบโบทำลายความเงียบโดยแทบไม่ได้ยินเสียงใดๆ บางทีเราอาจจะสร้างสนามเด็กเล่นก็ได้ ปัมปุ้ยเข้ามาแทรกแซงคำพูดของเขาเป็นคำสั่งที่อ่อนโยน ทุกคนโปรดฟังโบโบให้จบ ทุกเสียงมีความหมาย สัตว์อื่นๆ หันมามองดวงตาของพวกมันสะท้อนถึงความเคารพและความสนใจ ซินยาหงขาวมุกในพื้นที่โล่ง ร่างแผนสนามเด็กเล่นอย่างพิถีพิถัน โบโบและปัมปุ้ยเฝ้าดูด้วยความคาดหวัง พร้อมที่จะแบ่งปันวิสัยทัศน์ของพวกเขา โบโบเสนออุโมงค์พิเศษ โดยที่เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พัมพิวอีเสนอโครงสร้างสำหรับปีนป่ายที่แข็งแรง ซินยยื่นดินสอให้โบโบ พร้อมจะรวมความฝันของพวกมันเข้าด้วยกัน ภายใต้แสงแดดที่สดใสสัตว์ตัวน้อยเล่นซุกซนในสนามเด็กเล่นเสียงหัวเราะของพวกมันก้องไปทั่วอากาศ โบโบ พัมพิวีและซินียืนเคียงข้างกันใบหน้าของพวกเขาเปล่งประกายความภาคภูมิใจในขณะที่พวกเขาเฝ้าดูฉากแห่งความสุขที่เกิดขึ้น ป้ายไม้ประกาศ สัตว์ในหมู่บ้านพยักหน้าพร้อมกันด้วยความเท่าเทียมกันของทุกเสียง ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิสัยทัศน์ร่วมกันของพวกเขา โดยยอมรับถึงความแข็งแกร่งและความสามัคคีที่เกิดจากความเท่าเทียมกัน